สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมายกตัวอย่างการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง
Today เราจะไปช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์นะ วันนี้ของเซลล์ถูกมากเลย เราไป survey มาแล้ว
มันไม่ถูกต้องนะกิ้งพูดไทยคำอังกฤษคำอ่ะบางคนจะฟังไม่รู้เรื่องเราต้องพูดว่าวันนี้กิ้งกับเขาจะไปเดอะมอลล์ใช่ไหมแล้วไปกิ้งไปดูของมาแล้วไปเดินหาดูมาแล้วแล้วมันลดต้องแบบนี้เข้าใจไหม
เข้าใจ นะเพื่อนๆ คือวันนี้เราจะมาปรึกษาอะไรหน่อยอ่ะ คือเพื่อนเรามันเป็นเกย์อะตอนแรกๆมันก็ชอบผู้หญิงนะ แต่ไปไปมามามันไปชอบผู้ชายอ่ะ ขอวิธีแก้หน่อยจีขอบคุณงับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาปรึกษาหน่อยครับ คือผมมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเขาได้ชอบผู้หญิง แต่ปัจจุบันนี้เขาได้เปลี่ยนเป็นชอบผู้ชาย ผมอยากทราบว่าพอจะมีทางวิธีการแก้ปัญหาหรือทางออกที่ดีไหมครับ ขอบคุณครับ
การพูดภาษาไทยไม่ควรใช้ปะปนกับภาษาต่างประเทศ ควรใช้ให้ชัดถ้อยชัดคำตรงความหมาย เพื่อจะได้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเหลนโหลนของเราไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอไปแลนด์ไปแลนด์